ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับ ครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลง2งานกับอีก64ตารางวานะครับของเราติดถนนทางหลวงเลยนะครับรายละเอียดแปลงที่ดินนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับด้านหน้าของเรานะจะเป็นบรรยากาศคือคลองค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ คลองนี้ลองๆกับแม่น้ำเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคลองพญามันลือนะครับนะแต่ของเราไม่ได้ติดคลองนะแต่จะอยู่ด้านหน้า แปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ครับดูบรรยากาศน่าอยู่มากนะครับ นี่ครับคลองค่อนข้างกว้างเลยนะครับนะ นี่นะครับแปลงที่ดินของเรานะครับนะ นี่ครับส่วนด้านนี้จะเป็นด้านคลองนะครับที่ผมให้ดู คลองเมื่อกี้นะคลองค่อนข้างกว้างนะครับพอคลองปุ๊บเรามาถนนนะครับ ครับถนนเส้นที่ผมยืนอยู่นี่นะครับถนนเส้นนี้เป็นเขาเรียกว่าถนนหมายเลข3054นะครับนะถนน3054นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับนะตรงนี้เราวิ่งออกไปนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่หมายเลข340นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ13กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่50กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่59กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่51กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับ ถนนค่อนข้างดีเลยนะครับถนนกว้างมากเลยนะครับนะเนี่ยครับ แล้วบรรยากาศได้ด้วยนะครับส่วนด้านหน้านะครับเนี่ยคนไหนที่ชอบบรรยากาศคือนั่งตกปลาริมคลอง เนี่ยครับได้เลยนะครับและคลองมันค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับกว้างสบายเลยนะครับ หรือว่าจะทำเป็นที่นั่งพักตรงนั้นก็ได้นะครับตรงแนวคันเขื่อนนะครับเอาไว้นั่งพักผ่อนก็ได้นะครับชมบรรยากาศคือวิวสายน้ำนะ ถ้าจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับตรงๆไปนี่เลยนะครับ จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดไผ่ลงวัวนะครับก็อยู่ที่ราวๆประมาณ5กิโลนะครับเนี่ยครับไปนิดนึงนะครับที่หลายท่านเคยมาเที่ยวมาทำบุญนะครับมากราบไหว้ขอพรนะนี่ครับครับแนวที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงที่ทำสัญลักษณ์ไว้นี่ครับนะจากตรงนี้นะครับ เราตรงไปนี่เลยนะครับของเรานะครับหน้ากว้างติดถนนนะครับอยู่ที่ ประมาณ38เมตรนะครับนี่นะ38เมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากเนี้ยนะครับ เนี่ยนะจากเนี้ยไปถึงประมาณเสาไฟฟ้าตรงช่วงประมาณใกล้ๆศาลพระภูมิที่เราเห็นเนี่ยนะครับศาลพระภูมิจะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะของเราจะอยู่ประมาณเสาไฟฟ้านะครับความลึกนะครับจากถนนนะครับลงไปถึงด้านหลังนะครับก็อยู่ที่27เมตรนะครับที่ดินของเราถมให้แล้วนะเนี่ยครับถมให้แล้วนะถมขึ้นมาแต่ ช่วงก่อนหน้านี่นะครับเนี่ยประมาณปี2ปีนะครับเขามีการปรับเปลี่ยนทำถนนนะครับที่ดินของเรานะครับก็เลยจะต่ำกว่าพื้นถนนนิดเดียวนะครับไม่เยอะนะครับนะ เนี่ยครับจากที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับแล้วก็ผมมองไปตรงพื้นดินที่ถมแล้วนะครับน่าจะต่ำกว่าถนนเนี่ยประมาณสัก30เซนได้ครับนิดเดียวนะครับ เพราะที่ดินของเราเนี่ยคือเราถมให้แล้วนะครับแต่พอดีถนนนะครับเพิ่งจะทำใหม่อะไรใหม่นะครับก็จะต่ำกว่าตรงนี้เดียวถ้าเราจะถมเพิ่มนะครับก็ถมเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็ ถือว่าสวยละแต่ถ้าถมนะถมประมาณสัก50นะครับให้สูงกว่าถนนหน่อยนะ ถนนของที่ดินของเราจะได้สวยนะครับถ้าต่ำกว่าถนนนะจะไม่สวยนะครับถมเพิ่มหน่อยนะครับ ครับของเราเนื้อที่2งานกับอีก64ตารางวานะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับถมให้แล้วนะครับก็ขายอยู่ที่1.5 ล้านนะครับติดถนนเลยนะครับจะค้าขายเปิดเป็นร้านขายของอะไรก็ได้นะนี่ครับเหมาะ หรือว่าจะเปิดเป็นร้านขายพวกเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอุปกรณ์ตกปลาหรือว่าขายอุปกรณ์ก่อสร้างก็ได้นะเพราะในเขตนี้ที่ผมลองวิ่งมานะครับพวกอุปกรณ์ก่อสร้างอุปกรณ์ประมงเกี่ยวกับพวกแหพวกอวนอะไรเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าในนี้ก็จะเป็น ชาวนาซะส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยครับพอไปนี่นะครับเราก็จะ ไปถึงวัดไผ่นะครับแม้เพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับ ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับถึงประมาณนี้นะครับนะ นี่ครับถึงประมาณนี้ประมาณต้นมะขามเทศนะครับเพราะแปลงนี้เมื่อก่อนผมเคยรีวิวไปทีนะครับพอดี รีวิวนานนะครับผมก็เลยลบใหม่แล้วก็มาอัปเดตให้ใหม่นะครับ FC ผมจะได้รู้นะครับว่าที่ดินยังอยู่นะนี่ครับตัวนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับที่เขาตัด ต้นมะขามเทศออกนะครับนะ เนี่ยครับพอจากนี้นะครับ มองย้อนกลับไปนะครับของเราหน้ากว้างติดถนนเลยนะครับอยู่ที่38เมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะด้านนี้เราก็จะตรงๆไปนี่เลยส่วนด้านนี้นะครับจะเดินไม่ได้นะครับก็จะรกหน่อยนะครับนี่นะตามสภาพมีพวกหญ้าอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะตัดจากนี้ไปดูแนวขอบเขตด้านตรงนู้นนะที่เห็นเป็นเสาไฟนะครับ ครับถนนด้านข้างนะครับเท่ากับว่าของเราคือจะติดถนน หลวงด้านหน้านะครับนะถนนหมายเลข3054แล้วก็ด้านข้างนี่ครับด้านข้างแปลงที่ดินของเรานะครับก็จะติดถนนอีกเหมือนกันนะครับนี่นะ นี่ครับถนนเส้นนี้เท่ากับว่าของเราคือติดถนน2ด้านเลยนะครับจะเป็นถนนตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นถนน ด้านหน้าด้วยนะครับดีเลยนะครับเขาเรียกว่าได้ถนนสองด้านเลยนะครับ จะเปิดเป็นร้านขายของหรือว่าจะเปิดเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ซ่อมรถอะไรพวกซ่อมเกี่ยวกับอะไรเครื่องตัดหญ้าพวก เครื่องจักรนะครับก็สามารถที่จะเปิดได้เพราะเราคือเราติดถนนนะครับติดถนนรถค่อนข้างเยอะเลยนะครับ รถจะสัญจรไปมาไปมาตลอดนะครับรถค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับพอถัดจากเราไปนะก็จะ เป็นแปลงที่ดินของคนอื่นนะครับถัดจากเราไปนะครับก็จะมีคนอื่นคนทางกรุงเทพนะครับมาซื้อไว้นะครับแต่ยังไม่มาทำอะไรนะอาจจะตักโคกถมโคกไว้อยู่นะครับถัดจากเราไปครับที่ดินของเราถึงประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณเสาไฟฟ้านะครับนะเนี่ยประมาณเสาไฟฟ้านี่เลยเนี่ยครับประมาณนี้เลยนะ พอถัดจากเสาไฟฟ้านะครับย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยครับความลึกนะครับจากถนนนะครับลงมาถึงผมนะครับก็อยู่ที่27เมตรนะครับแล้วก็จากนี้แล้วก็ตรงๆไปนี่นะครับนะเนี่ยตรงๆไปด้านแถบนี้ นี่นะครับของเรานะครับด้านหน้าจะกว้างกว่าไอ้ด้านแถบนี้ที่ติดถนนนะครับจะกว้างกว่านิดเดียวนะครับนี่นะนี่นะจากนี้มานี่ประมาณ27นะครับส่วนด้านตรงแถบโน้นนะครับแถบนี้จะเฉียงนิดนึงก็อาจจะอยู่ราวๆประมาณสักความลึกจากนี้ไปถึงด้านหน้านะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก25เมตรนะแต่ถือว่าสวยนะครับเพราะว่าที่ดินด้านหน้ากว้างติดถนนนะครับหน้ากว้างๆถือว่าได้เปรียบนะครับ เห็นไหมความลึกจากนี้มานี่นะครับ ได้เลยนะครับปลูกบ้านให้ชิดด้านนี้ไว้นะครับด้านหน้านะครับเปิดเป็นร้านขายของให้ได้เลยนะครับถมให้เต็มนะถมให้เต็มแล้วจะสวยมากนะครับหน้ากว้าง38ถือว่าสวยเลยแหละครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมพาลงมาเดินอยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับเห็นไหมจากตัวนี้นะครับขึ้นไปจากถนนนะครับก็อยู่ราวๆประมาณสัก30เซนเองนิดเดียวนะครับ ถ้าถมเพิ่มหน่อยนะครับถมประมาณสัก50เซนเนี่ยจะสวยเลยนะครับ ถมให้เต็มเนี่ยนะครับแล้วก็ปรับพวกด้านหน้าออกให้หมดเลยให้เตียนเลยนะครับจะโล่งสวยนะครับ ที่ดินเราถือว่าไม่รกด้วยนะครับ น้ำไฟนะครับน้ำไฟมีแล้วนะนี่ครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 098-915-8974 นะครับอยากจะชมที่ดินแปลง2งานกับอีก64ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับอยู่ที่1.5 ล้านนะครับเห็นไหมนี่อันนี้คือที่เขาถมเพิ่มไหมครับเนี่ยเจ้านี่เห็นไหม เนี่ยเขาถมเพิ่มนิดเดียวนะครับเห็นไหมนี่ ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับเจ้านี้เขาถมเพิ่มใหม่นะนี่ครับถ้าเราถมเพิ่มก็เท่าเขานี่ก็สวยเลยนะครับ ถมถือว่าไม่มากนะ นี่นะครับเสาเขตของเรานะครับ นี่นะนี่ครับเสาเขตของเรานะครับ พอจากตัวนี้นะเราก็ไปนี่เลยฟืดไปนี่นะครับ ด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ราวๆประมาณสัก25นะครับจากด้านถนนมาถึงผมเนี่ยครับประมาณสัก25นะนี่ครับ ความลึกนะครับ แล้วก็จากนี้อ่ะ ปื๊ดไป38นะครับพอ38ปุ๊บจากนี้มาเนี่ยนะครับอยู่ที่27เมตรนะครับแล้วก็มาหาผมเนี่ยครับสวยนะครับเราอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับติดถนน2ด้านเลยนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลง2งานกับอีก64ตารางวาด้วยนะครับวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ